แต่ปัญหามันเกิดขึ้นว่า เอ๊ะ แล้วเรามีถังเนี่ย เราไปหาถังที่ขนาดพอเหมาะสำหรับการผสมปุ๋ยของเราเนี่ย แล้วเราจะเจาะอย่างไร นะ ทำทางออกของถังน้ำเนี่ย เราจะทำอย่างไร มิสเตอร์ชลมีวิธีง่ายๆนะครับ ที่จะมาแนะนำ การเจาะถังผสมปุ๋ยนะครับ ไปดูกันเลยครับ จะทำถังผสมปุ๋ยนะคือถังนี้ใบนี้นะ เชื่อมต่อกับระบบ ปั๊มน้ำที่เราวางท่อเมนไว้หมดแล้วเนี่ย แล้วก็เพื่อให้ง่ายนะฮะ ไม่ต้องใส่บัวรดน้ำไปรดกล้วยไม้เนี่ย ในกรณีที่เรา อยากจะให้มันประหยัดแรงเรามากๆนะ เราก็จะมาทำถังตรงนี้นะ ต่อท่อเข้ากับปั๊มน้ำ ปัญหาก็คือว่าเราจะเจาะถังตัวนี้อย่างไรเนี่ย เจาะถังนี้ยังไงบริเวณโคนถังเนี่ย เอ่อ วันนี้มาดูวิธีการทำกันนะครับ ก็ ไปดูกันเลยครับ ทำง่ายๆสไตล์มิสเตอร์ชลครับ ปัญหาของมิสเตอร์ชลก็คือว่าได้ถังมาแล้วนะครับ อยากจะผสมปุ๋ยผสมยาในถังนี้มันปริมาณพอเหมาะที่เราจะลดน้ำประหยัดเวลาไม่ต้องไปใส่บัวเดินรดน้ำนะครับ ก็อยากจะเชื่อมต่อระบบปุ๋ยเนี่ยเข้ากับระบบปั๊มน้ำ แต่ว่าเราจะเจาะทางออกของน้ำตรงนี้เชื่อมต่อกับระบบปั๊มน้ำของเราได้อย่างไร สิ่งที่จะต้องมีครับสำหรับการต่อทางออกของน้ำออกจากถังเพื่อเชื่อมต่อเป็นถังสำหรับผสมปุ๋ยผสมยานะครับ เอ่อเลี้ยงกล้วยไม้ไม่เยอะใช้ถังไม่ต้องใหญ่แค่นี้ก็พอครับเนี่ยถังขนาดนี้ก็พอนี่ฮะ ก็ แค่นี้ก็น่าจะ เอ่อเพียงพอสำหรับการปลูกเลี้ยงกล้วยไม้ ประมาณสัก สองสามร้อยต้นนะครับ ก็ถือว่า อันนี้ครับสิ่งที่ต้องมี มี เอ่อเขาเรียกซิลิโคนนะครับซิลิโคนแล้วก็ไอ้เจ้าตัวเด็ดเลยครับที่มิสเตอร์ชล อาจจะเอามาใช้คือเกลียวนอกกับเกลียวในนะครับสองตัวนี้นะครับและที่จะขาดไม่ได้ก็คือสว่านครับอาจจะใช้สว่านไฟฟ้าหรือสว่านปกติธรรมดาก็ได้ อีกตัวหนึ่งที่จะต้องมีก็คือเจ้าตัวนี้ หัวเจาะนะเป็นหัวเจาะ หัวเจาะนะฮะซึ่งก็เลือกใช้นะให้เหมาะกับขนาดของ ท่อ นะเอาตัวเกลียวนอกเกลียวในที่เราเตรียมมานะฮะเนี่ยขนาดนะครับ ก็ให้มันสัมพันธ์กับเกลียวนอกและเกลียวในของเรานะครับ ก็ขนาดให้ใกล้เคียงกันนะครับ ลองทาบดูนะครับ เป็นเจ้าตัวเกลียวนอกนะฮะ เราก็ต้องดูว่าไอ้ตัวหัวเจาะที่เรามาใช้เนี่ยมันสัมพันธ์กันหรือเปล่า ลองลองเสียบเข้าไปดูฮะเนี่ยให้มัน บริเวณของขอบเนี่ยพอเวลาเราเอาเกลียวในไปขันนะฮะเจ้าตัวนี้ไปขันเนี่ย มันควรจะ พอดีกันนะครับพอขันเข้าไปปั๊บเนี่ยรูมันควรจะ เรา เรียกว่าไม่มีลมหรือรูอากาศเข้านะครับก็เพื่อให้ถังไม่รั่วนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาทำกันเลยเดี๋ยวเราจะมาดูความเหมาะสมนะครับของพื้นที่บริเวณที่เราจะเจาะบริเวณก้นถังเพื่อเป็นทางน้ำออกของถังที่เราจะผสมปุ๋ยผสมยานะครับเราก็จะเรียกกำหนดไว้ทางต่ำๆนะฮะเพื่อเป็นทางน้ำออกก็เจาะเลยนะครับประมาณนี้นะครับนี่ ก็ไม่ต้องสูงมากถังเราไม่ใหญ่นะครับเราก็เจาะไปเลย เจาะครับ เจาะนะฮะค่อยๆใจเย็นถ้าเป็นตะวันไฟฟ้าเนี่ยมันจะไวกว่านี้นะฮะ แต่อันนี้ก็คือใจเย็นนิดนึง ทะลุแล้วครับเรียบร้อยครับเราได้รูทางออกของน้ำแล้ว นะ เราก็ได้รูมาเป็นลักษณะเช่นนี้นะฮะหลังจากเจาะแล้วตรงนี้เป็นรูที่สำหรับทางที่เราจะเอาน้ำออกจากถังที่เราผสมปุ๋ยผสมยานะครับเอาไปเชื่อมต่อกับระบบสปริงเกอร์ของเรานะครับ ก็ มาทำกันต่อเลยครับทำอย่างไรทีนี้อ้าวมาดูกัน นะ สิ่งที่จะต้องมีที่มิสเตอร์บอกต้องมีซิลิโคนคือตัวนี้ฮะ อันนี้ก็ นำซิลิโคนนะฮะ มาทา บริเวณด้านในนะฮะเนี่ยด้านในของเกลียวนะฮะ ก็ อันนี้ก็ไม่ได้ใช้เปิดใช้ไว้นานแล้วนะฮะไม่รู้ยังใช้ได้อยู่หรือเปล่านะก็ อัดซิลิโคนออกมา ทาเข้าไปเลยครับ ทาเข้าไปเลย นี่ บริเวณด้านในนะ ก็เพื่อป้องกันไม่ให้น้ำมันรั่วนั่นแหละครับนะทาด้านในเสร็จเรียบร้อย นะครับ ทาบริเวณเกลียวนอกนี้ด้วยนะฮะนี่ เกลียวนอกนี่ เรียกว่าทาทั้งนอกทาทั้งนอกทาทั้งในนะฮะทาเกลียวนอกนี้ด้วย อ่ะหลังจากนั้น ทำอย่างไรครับ ก็ ปาดปาดให้สวยๆนะฮะ ก็แค่ ทั้งด้านในและด้านนอกนะนี่ เสียบเข้าไปนะแล้วไปหมุนขัน ขันเจ้าตัวเนี้ยด้านในนะฮะ จะเห็นว่านะครับมันโผล่มาด้านในเนี่ยนะฮะเห็นไหม เราก็มาขันตัวนี้ด้านในฮะ เรียกว่าขันทั้งนอกขันทั้งในเลยนะฮะ ก็หมุนมันเป็นเกลียวก็ ใส่เข้าหากัน เจ้าซิลิโคนนี้ก็จะแข็งตัว ไม่อ่าสักพักหนึ่งอยู่ได้สักชั่วโมงสองชั่วโมงเขาก็จะแข็งตัวแหละ นะ ก็ขันให้แน่นครับ อืมเท่านี้แหละครับ เราก็ได้แล้วนะฮะเดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆ หลังจากทำเสร็จแล้วมันจะออกมาเป็นแบบไหน ครับด้านในครับ ขันกันมันก็จะชิดติดอย่างนี้เจ้าตัวซิลิโคนมันก็จะติดอยู่บริเวณขอบถังด้านในนะครับเนี่ย ขันถ้าแน่นด้านนอกด้านในเกลียวนอกเกลียวในผสมกันนะฮะขันให้แน่นนะครับ ส่วนด้านนอกครับนี่ก็จะเป็นลักษณะเช่นนี้นะครับเดี๋ยวเรามาตกแต่งเพิ่มเติมกันนิดนึงนะโดยทาซิลิโคน ซิลิโคนเนี่ย เพื่อให้น้ำจะได้ไม่รั่วนะฮะ ซิลิโคน ก็ ถือว่าก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งนะฮะที่ทำง่ายๆฮะใช้เกลียวนอกเกลียวในเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาท่อมาต่อนะไปเชื่อมต่อกับระบบน้ำของเรานะครับก็เป็นอีกวิธีการหนึ่งในการเจาะทางออกของน้ำ นะครับสำหรับถังที่เราเอาไปทำถังผสมปุ๋ย ครับมาดูกันครับตอนนี้มิสเตอร์ชลก็ต่อ ถังนะครับเข้ากับระบบน้ำนะระบบปั๊มน้ำเรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยไม่มีอาการรั่วซึมเลยนะครับแล้วก็มาดูครับก็เปิดปั๊มนะดูดน้ำเข้ามาสู่ในถังนะฮะถังนี้เลยนะครับเดี๋ยวเราก็จะผสมปุ๋ยผสมยาลงไปในนี้นะครับเปิดปั๊มปั๊บ ลดน้ำได้ สบายเลยสบายเลยนะครับก็ถือว่าเป็นอีกวิธีการหนึ่งครับที่มิสเตอร์ชลนำมาแชร์นำมาแบ่งปันกัน ก็ ครับก็หลังจากที่เรา ปรับนะฮะ ต่อท่อน้ำระบบเข้าสู่ระบบแล้วเนี่ยถ้าปุ๋ยยาเราก็จะเดินมาตามท่อเลยส่วนหัวบริเวณนี้สปริงเกอร์ฮะปรับละเอียดปรับหยาบได้ก็เรียกว่าถ้าเราปลูกกล้วยไม้ไม่มากครับเราก็ฉีดลดปุ๋ยลดยาได้อย่างประหยัดเวลาเลยนะฮะแบบนี้เลย นี่ ก็ถือว่าเป็นอีกวิธีการฮะที่มิสเตอร์ชลนำมาแชร์มาแบ่งกันกันสำหรับเราปลูกกล้วยไม้ไม่มากทำทำแบบนี้ก็ได้ อ้าวล่ะครับก็ง่ายๆนะครับสไตล์มิสเตอร์ชลครับหวังว่า คลิปนี้นะครับคงจะมีประโยชน์กับแฟนๆช่องมิสเตอร์ชลบ้างไม่มากก็น้อยนะครับลองเอาไปใช้อยู่ดูนะครับบางทีเนี่ย ถ้าไม่ทำให้เห็นนะบางทีก็ไปไม่เป็นเหมือนกันนะ ก็อันนี้ก็มาแชร์แบ่งปันประสบการณ์กันว่าทำง่ายๆนะครับสำหรับ บริเวณตรงนี้นะครับ ในอนาคตเนี่ย มิสเตอร์ชลก็จะทำเป็นลักษณะของการควบคุมน้ำแบบอัตโนมัติไปเลยนะวางประเภทว่าการฉีดพ่นละอองฝอยไปเลยนะครับ ซึ่งก็ ค่อยๆไปทีละ step ครับส่วนโซนอื่นที่มันเข้าที่เข้าทางอยู่แล้วก็ ถือว่า ทำกันไปครับ มีความสุขก็ทำกันนะจะเห็นว่ากล้วยไม้ที่มิสเตอร์ชลปลูกอยู่นะฮะ ดูแลแบบนี้นะฮะเขางามเหลือเกินนะครับ ก็มิสเตอร์ชลก็ทดลองเป็นแปลงทดลองนะครับแปลงนี้ ทดลอง กล้วยไม้เกือบทุกชนิดนะที่มีปลูกอยู่ในบ้านเรานะในแต่ละสกุลเนี่ยแล้วก็มาใช้อาหารกล้วยไม้นะครับ แล้วก็ดีรูทของมิสเตอร์ชลปรากฏว่าได้ผลดีเหลือเกินครับ ก็พบกันใหม่ อี พี หน้าครับ หากแฟนๆท่านใดอยากจะให้มิสเตอร์ชลทำเรื่องอะไรก็คอมเมนต์มาก็ได้นะครับ ขอความสุขจงมีแด่เพื่อนๆนะคนรักกล้วยไม้ทุกๆท่าน พบกันใหม่ อี พี หน้า ก็ก่อนจากกันครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตาม สวัสดีครับ